เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะ ก็อยู่กับดันกิลอารันคาระยะใกล้นะฮะ ผมก็จะใช้เป็นทีมนี้แหละ นี่แหละ ตัวแรกมันชื่ออะไรวะ กริมจอแล้วก็อิจิโกะครับ เป็นเวลม่วงทั้งคู่ครับ อันแรกอะไรวะคิวเก้เหรอ คิวเก้ เออ คิวเก้ฮะ อยู่กับ Very Hard นะ Nightmare น่าจะเล่นได้ประมาณอ่าสามด่านครับสาม wave ไม่ก็สี่ wave ครับ ไม่จบห้า wave ครับ แต่ผมจะมาเล่นใน Very Hard นะฮะ
降伏しなさい。
ใช้เป็นทีมนี้ครับ หลังจากเล่นจบเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าอ่าด่านเนี้ยควรใช้ทีมไหนบ้างควรใช้ตัวไหนนะฮะปลื้บอือฮึอือฮึอือฮึหลบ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 ที่ต้องคอยหลบเพราะว่าเรามี ability เลือดเต็มนะฮะ ก็เลยต้องคอยหลบกันหน่อย ถ้าเลือดไม่เต็มแล้วพลังโจมตีมันจะหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่าผมมีลูกกินนะ มันก็มีโอกาสที่จะ อ่า พลังเต็ม แต่ก็มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ อึ๊ะ อื้อหือ เกือบตาย หรือจะสถานะแล้วนะฮะ เลือดเด้ง แต่ก็ยังไม่เต็มครับ โอเค จบไปตัวนี้แรงจริงดีจริงนะ ระดับเมตาม่วงเลย ใครมีดีใจด้วยเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปดูทีมกันครับ ว่าใช้ตัวไหนบ้างนะ สำหรับดันกิลรอบนี้ ก็อารันคาปึ๊บ ระยะใกล้ฮะก็มีตัวอยู่ประมาณนี้ ถ้ามีน้องแบมจะดีมากเลยครับ มีไอเซนก็ถือว่าโอเคครับ น้องแบม ไอเซนนะฮะ เลนจิใช้ได้ครับ อุนส้มก็พอได้ครับ แต่จะสู้แบบสู้แบม สู้ไอเซนไม่ได้ มายุริแดงใช้ได้ดีเลยครับ ถ้ามีนะ ก็มีตัวประมาณนี้ แต่ผมก็ใช้ตัวเท่าที่จำกัดนะ ผมก็ใช้เป็นอุน อิจิโกะ แล้วก็คิวเก้แทนนะฮะ เพราะว่าตัวอื่นๆมันไม่ได้แข็งแกร่งแบบนี้ไงฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ ได้เท่านี้